ตายหนึ่ง ตายสอง
That's two down.
ข้างหลังอะเพื่อน มาดิครับ ไง
That's a triple kill.
พลัง FLATLINE สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านกับผม gongza กันอีกแล้ว วันนี้ท่านกันในเกม Titanfall 2 กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ครับก็ตามชื่อคลิปครับ วันนี้เราจะมาเล่นปืนที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ค่อนข้างฮิตเลยใน Apex Legends นะครับหลายๆคนก็ใช้กันอยู่นะครับสำหรับ FLATLINE นะครับซึ่ง FLATLINE ในเกมนี้จะอยู่ในหมวด Assault Rifle ที่อยู่กระบอกสุดท้ายเลยก็คือปืนน่าจะเป็นแบบเรียกว่าเป็นปืนที่ดีที่สุดก็ได้นะครับผมซึ่ง damage นี่ค่อนข้างแรงนะ70 damage เลยนะถ้าเทียบกับกระบอกอื่นก็ถือว่าค่อนข้างแรงระดับปานกลางแล้วมาเทียบกับ Hemlok แล้วก็ไอตัวในส่วนของ G2A5 นะครับผมแต่ว่าเป็นปืนที่รัวนะครับเป็น Assault Rifle ที่ยิงรัวนะครับยิงแบบ auto ได้ซึ่ง2กระบอกนี้ยิงไม่ auto อันนี้ 3 นัดเป็น Burst Mode แล้วก็อันนี้ยิงทีละนัดนะครับ ซึ่งผมก็จะใส่ในส่วนของกระสุนเยอะแล้วก็เน้นเล็งไวนะครับผมโอเคก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผมก็มาดูกันว่าปืนใน Titanfall 2 กับใน Apex เนี่ยจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับผมโอเคไปลุยกันดีกว่านะครับ Titan ผมจะเอาเป็นอะไรดีฮะเอาเป็น Monarch แล้วกันนะครับ ลุย โอเคครับผมไปลุยกันครับลงมาแล้ว
Got it.
บาย ครับ
Do what you do best.
เรียกว่าผมใส่นี่สีเหลืองมาเลยนะซึ่งเดี๋ยวนี้ผมจะใส่ในส่วนของเล่นเป็นสแกนมากกว่านะ ตายแล้วตัวหนึ่งเอาเก่งมาตกอะไรวะเนี่ย บอกเลยว่าทุกนัดของผม ไม่โดนเลยครับ ใจเย็นใจเย็น โดนทีอย่างเงี้ยโดนอะไรวะ ซึ่งผมเน้นในการเล็งนะครับก็จะมีความสามารถในการยิงแล้วก็สุนเยอะด้วยนะครับนี่คือความดีของปืนเลยนะ อู้เกือบตายเกือบตายเกือบตาย ใจเย็นใจเย็นมันเพิ่งเริ่มได้หนู โอเคสแกนครับ ซึ่งมันก็สามารถยิงแบบ hip fire ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เอ้า <laughs> พี่มายังไงครับเนี่ย <laughs> โอเคแล้วเกิดตรงนี้ด้วยนะ เกิดที่เดิมเลยนะครับ อึ๊บ สแกน ตัวอยู่ข้างบน ไม่โดนเหรอน่ะ ตาย มันมีตัวหนึ่งป่ะตรงนั้น สแกน ตาย
Titan support is almost ready.
สวยเพื่อนข้างหน้ามีตัวหนึ่งปะ ไปไหนแล้ววะ ไปเลยเพื่อน ตาย
Impressive streak.
น่าจะมี อ๋อจะยิงตัวหนึ่งก็โดนอีกตัวหนึ่ง
Doing a damn good job, pilot.
คือยิงตัวนี้ไม่ตายไงแต่ว่าดันไปหันหาอีกตัวหนึ่งครับ ตายหนึ่ง ตายสอง
That's two down.
ข้างหลังอะเพื่อน มาดิครับ ไง
That's a triple kill.
พลัง FLATLINE เย้ยหุ่นมาแล้วหุ่นมาเรียกหุ่นหุ่นทับเลยหุ่นทับเลยอ้าวจะเรียกหุ่นทับไปลงนู้นเฉยเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค โดนอะไรวะ ฮึบ ปาใส่ครับ อ้าวโดนเพื่อนเหรอครับเมื่อกี้ โอเคแฟลหุ่นก่อน หุ่นครับขอเข้าหุ่นหน่อยครับโอเค ไป ไอ้ปืนนี่ยิงสนุกเลยนะ FLATLINE เนี่ยเรียกได้ว่าระยะใกล้ระยะไกลนี่คือ ค่อนข้างสู้ได้กันหมดนะ ตายครับ ตายครับ
Twice the pleasure.
ข้างบนมีตัวนึงด้วยนะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน
Three in a row.
ชิวๆ โอ้มีตัวลงมาพอดีเลย
Warning. Enemy pilot attacking. Enemy eliminated.
โอ้ my god กำลังยุ่งตรงนู้นอยู่อ่ะนี่ก็ยิงจังเลยเพื่อน
Friendly Titan attacking your
ว่าไงเพื่อน ตายครับ
Dominating.
โอเค
Target eliminated.
อัดหน้าไปดิเพื่อน จะคิดว่ายิงไม่ได้อัปเกรดก่อน
Pilot apart.
reload สรุปไม่ได้เล่นแล้วครับปงปืนนะครับ <laughs> เล่นหุ่นก่อนนะโอเค โอ้เกือบตายผม โอเคครับ
They don't stand a
โอเคยิงครับ
fighting, pilot.
ยิงทั้งคนยิงทั้งหุ่นอะตอนเนี้ยโอเค
Friendly Titan attacking
ระเบิดเพื่อน ตรงนั้นก็มีเพื่อนโอ้ย ตาย
He's gonna hold a grudge.
ไม่ auto Titan เหรอ ก็ไม่ auto นี่หว่า
Down. Friendly Titan
ทำไมเขายืนให้ผมยิงวะ
Warning.
โอ้ไม่โดนเลยอ่ะ ข้างหลังมาครับ
Friendly unit down.
ว่าไงครับพี่
Friendly Titan attacking your
อัปเกรดดิครับเพื่อน
Hostile Titanfall incoming.
ผมขอก่อนละกัน ขอก่อนนะครับโอ้โหแล้ว ไปไหนไปไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้เจ็กเลยแล้วกันครับ Let's go ครับเพื่อนอ่ะผมให้ บัมเรียบร้อยครับผม
Hey, you got some
รวดเร็วทันใจไหมล่ะปึ๊บ
takedown.
สวยครับ ว่าไงครับพี่ ไททันมาต่อแล้วครับรวดเร็วไหม ผมไม่กดนี่ด้วยไม่กดแบตเตอรี่ด้วยให้แบตเตอรี่ลงมาแล้วกัน สวยครับไง ชิวๆ20 คิวไปดิ โอ้ยิงมันมากครับนะ ถามว่าปืน FLATLINE ยิงมันเหรอครับอ๋อโมนาดครับยิงมัน <laughs> โอเค อยู่ข้างบนปะ Reaper มาแล้ว สวัสดีเพื่อน ไปครับ let's go let's go ศัตรูอยู่ไหนกันครับศัตรูอยู่ไหนกันครับนั่นไงครับ โอ้ไม่โดนอีก มันมีตัวปะไม่มีนะ โอ้ไอ้ท่านมาแล้วไปไหนเพื่อนวิ่งไวจังเลยอ่ะ
Dominating.
สวัสดีครับ โอ้พี่โทนด้วยว่ะ พี่โทนนี่ก็เซ็งเหมือนกันนะสู้ยากมันมีหลัง
Warning,
โล่มันมีโล่ครับ
enemy pilot attacking.
เราอ่ะสู้ยากครับโมนาจะสู้ยากนิดนึงเพราะ
Did a damn good job, pilot.
ว่า
Don't mess up.
มันจะมีโล่ให้เรายิงก่อนนะ
Multiple enemy pilots attacking.
ก็ต้องยิงสู้มันอย่างเงี้ยครับ โอเคพยายามกดควันสู้นะครับเล่นโมนาด โอเคครับต้องจู๊บ่อยๆครับเล่นโมนาดนะครับ
Upgrade core standing by.
โอเคอัป เกรดคอครับ ปืนเราแรงกันนะครับ หมาเปล่าเพื่อน
Warning, enemy pilot attacking.
อ้าวไม่เอาเห รอ ว้าแย่จัง
Enemy Titan eliminated.
ไททันระเบิดครับ โอ้ my god
Warning, hostile pilot on hold.
อ๋อโอเค หยุดไปก่อนครับ auto Titan เหรอครับสบายครับอย่างงี้ยิงสบายครับ
Warning, enemy pilot attacking.
Eject แล้วครับ
Hostile pilot on board.
อุตส่าห์จะ สู้ต่อหน่อย ดีเพื่อนเพลินนะเพื่อน
Like fireworks.
เอาของเราไปอ่ะเพื่อน
Good work taking down that Titan.
โอ้โซแซฟไปไหนแล้ววะ สแกน อยู่นี่เหรอเราอ่ะอ๋อไม่ใช่นี่บอท ชนะแล้ว ครับ
That's how you earn a paycheck.
<laughs> บอกเลยว่า โอเค เรียกว่าไม่ต้องไอ้นี่เลยนะครับ มีคนยิงมาเหรอครับ อะไรวะเพื่อน ไปเลยครับ เอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ ไปแล้วครับเพื่อน สแกนเพื่อนเดี๋ยวตายเพื่อนไอ้ยา โอ้เดี๋ยว Reaper ฆ่าผมเลยครับ
Keep going.
<laughs> Reaper เกมนี้บอกเลยว่าน่ากลัวมากนะครับโอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตาย ตัวอยู่นู่นตัวหนึ่งอะ แต่กูได้เพื่อนขอโทษ อย่าทำผมเลย ผมตายแน่ <laughs> ไปดูเกมต่อไปเลยแล้วกันครับ นะครับเพราะว่ากว่าจะยิงกันเสร็จครับไปดูเกมต่อไปเลยนะครับดูสกอร์แล้วนะครับไปดูเกมต่อไปเลยนะครับ <laughs> ปึ้มเข้าเกมมาอะไรวะเนี่ยทำไมเข้ามาแบบนี้ครับ นานๆจะได้เล่นแบบมาจอยในห้องสักทีนะครับแปลว่ามีคนออกนะฮะ ทำไมถึงออกกันแบบนี้ไม่เข้าใจ ออกจากเกมกันทำไมไม่เล่นให้จบนะครับ แพ้ชนะมาแค่ส่วนหนึ่งแค่ความสนุกนะครับ ไอ้นั่นศัตรูนี่ขอบคุณครับไปละ คนเต็มเลย โอ้โห ขับปืนไม่ทันอ่ะ เราเข้ามากลางเกมนะเพราะว่าคะแนนต่างกันคะแนนสู้กันไปแล้วนะครับ คะแนนสู้ไปแล้วคืออะไรวะ <laughs> คะแนนมีคะแนนแล้วนะครับ reload ครับข้างบนต้องอยู่ข้างบนส่วนใหญ่ด่านนี้จะเป็นด่านที่เล่นข้างบนกันบ่อยนะครับเล่นจนแบบ โอ้ เพื่อนน่าจะแค้นกันแหละนะครับตายไปก่อนนะ
Titan support is almost ready.
เดี๋ยวท่านมาแล้วครับ
Pilot, your Titan is ready.
เอา
Stand by for Titanfall.
ปึ๊บอุ้ยเกือบตาย โอเคครับ โอ้ยผมเรียกมาผมตายเนี่ยอย่างเงี้ยบ้าเอ้ย
Pilot, multiple Titans are attacking. I suggest
ไปแล้วครับไม่ไหวครับเพราะว่าเรียกมาผิดจุดนะครับ น่าจะได้อยู่โอเคได้ตัวนะครับถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคนะ จะรอดไหมก็อีกเรื่องนึงโอเครอดครับ ลงล่างได้ครับไปต่อฮะโอเค ข้างบนเยอะมากครับ
Time to earn our pay. Fight harder.
ไททันมันเยอะครับยังสู้อะไรไม่ได้ตอนนี้ จริงครับ โอเค หนีไปแล้วครับเย้ยเพื่อนโอเค
Those Titans should kneel before you, pilot.
โดนตัว นี้ไล่ยิงอ่ะไม่เป็นไรครับ
Great work.
ฮึบ ไปไหนแล้วเพื่อน ตาย
He's gonna hold a grudge.
นึกว่าคนเป็นยานึกว่ายาเป็นคน มันยังเหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ย เย้ยขอโทษเพื่อนๆได้อยู่
Hey,
ยิงไปครับเพื่อน
that's how you take down a Marauder.
ติดอะไรเนี่ย โอ้ โอ เค
Titan almost ready.
ท่านจะมาแล้วครับ ลงไปขวากันดีกว่า ไหนๆก็ไม่มีคนแล้วก็ยิงบอทเอาก็ได้ครับ จะมาแล้วครับไททันจะมาแล้วครับ ไปเล ย
The Titan is stand by for Titanfall.
เติมอะไรเพื่อนใครให้เติมกงเติมเกาะใครเขาเติมกัน สุดยอดไป ดุเดือดกันจริงๆเลยแต้มนำแล้วนะ
Elevating protocols.
แรกเข้ามาก็นำอยู่แล้วนะ
Warning, enemy pilot attacking.
โอ้ยหุ่นลงมาอีกแล้ว ว่าไงเพื่อนเพลินเลยดิ
Dominating.
ว่าไงอ่ะเพื่อน
Two in a row.
โอเค reload
Warning, Enemy pilot attacking.
ว่าไงเพื่อนเพลินไหมครับโอเคอัดหัวไปดิเพื่อนตัวถอดเกราะไปดิงั้นอ่ะ ถอดเกราะแต่ผมยิงคนครับ
Hold a grudge.
นี่อัดหน้าต่อยหน้าหน้าแตกครับเพื่อนว่าไง
Enemy pilot destroyed.
เรามากู้ความเดือดดาลให้กับทีมครับ มาเลย ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ พวกเจ้าไปไหนกันหมดแล้ว สบายใจยัง
Enemy pilot attacking.
แต่แล้วอ่ะ นี่แน่ <laughs> ครับครับ
You get to wash that off.
<laughs> มีการมามองหน้ากันแบบเพื่อนเอาไงดี ดุเดือดแล้วนี่อะไรก็เป็นอะไรเนี่ยเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรครับ
Friendly pilot is attached to hull.
โอ้มตัวอยู่ทางนู้นด้วยนะ
Warning, enemy pilot.
โอ้ มาแล้วมาแล้วสุดยอด ขอก่อนหน่อยครับสวัสดีครับ ต่อยให้เพื่อน
You're picking that guy up fast.
ยากอะไรล่ะครับ
We're winning this one.
นั่นคือเพื่อนเราหรืออ๋อนั่นคือศัตรูนะ
That's a triple kill.
สวัสดีครับ
Target eliminated. Well done.
เรียบร้อย นี่แน่ น่าจะตัวปลอมอันนี้
Enemy pilot.
เอ้าตัวจริงเฉย เราก็คิดว่าตัวปลอมอยู่แล้วแต่เดินอย่างนี้อ้าวตัวจริงครับแม่ ซึ่งจริงๆด่านนี้เป็นด่านที่เล่นกันไฮกราวค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคเพื่อนง้างอยู่ง้างอยู่ง้างอยู่
Friendly pilot attacking your target.
ง้างอยู่ ง้างอยู่โอเคง้างเสร็จยัง โอเคเพื่อน ว่าไงเพื่อน
Ready.
ว่าไงเพื่อนระเบิดแล้วนะสวยครับ
Enemy Titan down. Friendly unit down.
ยิง สบายครับอย่างงี้
Keep your weapon on, pilot.
โอเคครับ
Friendly Titan attacking your target.
เขายอมแพ้แล้วปะเนี่ย ขอหน่อยแล้วกันโอ้โหมันก็จะหูแตกหูแตกหน่อยนะครับทุกคน
Enemy Titan destroyed.
สวยครับสรุปเป็นคลิปนี้เป็นคลิปเล่นโมนาดนะทุกคน
Target destroyed.
สรุปไม่ใช่คลิปเล่นนะนี่นะเป็นคลิปเล่นโมนาดนะ แต่ <laughs> FLATLINE ก็ได้เล่นไงมันก็เป็นปืนที่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ ว่าไงเพื่อน มีอีกไหมล่ะ จะออกกันสิมันไม่ดีเลย ออกกันมาแบบนี้นะแม่จากปกติจะได้เริ่มเกมเลยนะแบบไม่ได้เริ่มเกมเลยอะ โซเซ็งเลยครับนี่ ultimate จะครบแล้วนะ จะอัปเกรดกันแล้วนะครับ
Upgrade core standing by. Friendly pilot attacking your target.
เอาไปเลยเพื่อน reload จ้า
Friendly pilot overloading your target.
เอามาทำไมอ่ะ
He's gonna hold a grudge.
ออกมาแบบนี้ก็สบายเลยครับ
Warning, enemy pilot attacking.
สวยครับ บอกเลยว่าด่านนี้นะครับอยู่ข้างบนก็สบายนะครับโอ้ใครปาระเบิดมาเนี่ยโอ้ เอ้าโดนเฉยไม่คิดว่าเป็นคนนั่นน่ะ
Pilot.
ตาย ตาย
Twice the pleasure.
โอเค <laughs> ยิงสนุกสนานเลยตรงนู้นมีคนนึงครับ ลงมาหน่อยแล้วกัน
Target eliminated.
ว่าไงเพื่อน
Well done.
อู้ยิงมัน จัง
Stay on track. We're winning this one.
นี่แน่ขอดูดก่อนหน่อยขอบคุณครับ ไปเลยบึ้มบั้ม
Warning.
ตาย
Enemy pilot
ไม่ตายเหรอมันไม่ตาย
He's gonna hold a grudge.
อุตส่าห์ให้โอกาสตายมันไม่ตายฮะ แต่ปืนผมแรงกว่าอยู่แล้วครับเพื่อน
Upgrade core activated. Shield restored.
ไปเลยครับ มาแล้วกดค้างนะครับกดค้างเลยครับกดค้างครับ สรุปมาเล่นโมนาทุกคนน่าจะชนะล่ะเนี่ย ยังอีกเหรอหน่อยหนึ่งนะ
Destroyed.
ชนะนะครับทุกคนสุดยอดครับ โอเค
Getting paid.
<laughs> ชิลไหมดูเป็นอะไรที่ชิวๆครับแม่ เฮ้ยหุ่นมาลงมา ไปไหนเพื่อนไม่ต้องไป แม่รู้นะว่าจะไปหาหุ่นน่ะ เหลือ4ตัวครับ โอเค มีเพื่อนอยู่ข้างล่างเราเลย โอเคยิงมันเลยเพื่อน <laughs> ยอด FLATLINE เป็นปืนที่ดีมากเลยนะทุกคน ครับ <laughs> มายังอ่ะ อะไรวะเนี่ยเพื่อนยิงยางก่อนแล้วกัน ยิงยางก่อนนะโอเค reload ครับ หนีไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าสุดยอดครับ เกมนี้ดูเดือดครับ แม้ว่าจะเข้ามากลางเกมแต่ก็ ถือว่าโอเคครับมันดี สรุปเล่นผมเล่น FLATLINE จริงใช่ไหมเกมนี้ <laughs> โอเคครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้ครับ FLATLINE นะครับก็จริงๆไม่ได้คิดว่าจะได้เล่นหุ่นเยอะขนาดนี้ <laughs> เพราะว่ามันเล่นยังไงวะแบบมันลงไปแล้วมันต้องใช้หุ่นนะครับด่านนั้นคือถ้าเราเล่นเป็นคนเนี่ย สู้ลำบากนิดนึง นะครับผมโอเควันนี้วันนี้แล้วกันสำหรับ FLATLINE นะครับแม้ว่าจะเล่นได้น้อยแต่ว่าเป็นหนึ่งปืนที่ผมว่าใช้แล้วคล่องตัวยิงสนุก ยิงมันมากๆเพราะว่าระยะใกล้ระยะไกลเนี่ยคือใช้ได้เกือบหมดเลยนะครับสามารถยิงแบบ hipfire ก็พอยิงได้นะครับยิงไกลก็คือแบบเลงเงาก็สู้ได้เป็นปืนที่ผมว่าดีพอสมควรเลยสำหรับในส่วนของ primary หรือว่าเป็นส่วนของไม่ใช่ primary ในส่วนของ assault rifle นะครับผมถ้าเทียบกับ R201 R101 เนี่ยก็บอกนี้บอกเลยว่าแรงแรงแล้วก็ยิงมันด้วยนะครับแม้ว่าจะ fire rate ช้าหน่อยแต่มองแล้วว่าถ้าโดนแล้วอ่ะเจ็บแน่นอนโอเควันนี้มานี้แล้วกันนะสำหรับ Titanfall 2 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้gongzaด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันทุกคนไปเจอกันใหม่ครับผม